ก็มีคนพูดมาเยอะนะครับ ว่า เพลงดังไปนะครับ ผมก็ลดลดลดมาจนไม่รู้จะยังไงครับ อันนี้ก็มีล่าสุดนะครับ ตรง สิบสี่ นาทีที่ผ่านมานะครับ ผมเพิ่งกลับมานะครับ ที่ผมจะให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อันนี้คือโปรแกรมที่ผมใช้ทำนะครับนะฮะ โปรแกรม Filmora นะครับ ทีนี้ อันนี้ก็คือ track นะฮะ อันนี้ track ของ เสียงนะครับ แล้วก็อันนี้คือ track ที่หนึ่ง track ที่สองนะครับ ทีนี้มันจะมี master ของของเสียงอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ คลิกให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ music นะครับ ผมลดลงมา ห้าสิบสามจุดเจ็ด เดซิเบลนะฮะ คือลดเสียงนะครับมา ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ ส่วนวิดีโอนะครับ เบอร์เบอร์หนึ่งนะฮะลายหนึ่งนะครับ ผมเพิ่มไปอีก สิบสอง เดซิเบลนะฮะ คือ max สุดของเขาละ นะครับ ก็ทีนี้เรามาดูนะฮะ เวลาผม ลงนี่นะครับ เอา เอาเนี่ยนะ เอาแบบคลิปลงไปนะครับ เอาเดี๋ยวสักคลิปหนึ่งนะฮะ setting เนี่ยปุ๊บ ผมลงไปปุ๊บเงี้ย มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ลากขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกนะ กลายเป็น สิบสอง เดซิเบลนะครับ นั่นหมายความว่า เออมันจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เดซิเบลนะครับ ในขณะนี้ อันนี้ เอ่อ ดูเนี่ยมันมันเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ ลดลดสุดนะคือ อ่า หกสิบ เดซิเบลนะครับ ก็จริงๆแล้วตรงนี้มันทั้งหมดนะมาตรฐานของเขาคือ หก เดซิเบลนะครับ แล้วผมก็ไปลดใน master อีก ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันคือไอ้ไอ้แถวนี้ทั้งหมดนะคือมัน เจ็ด เดซิเบลนะครับ จะลดวันนี้ผมก็ไม่รู้มันจะมีเสียงหรือเปล่า ฉะนั้นเวลาผมนะฮะ ฟังในในเนี้ยคือมันโอเคแล้วคือเสียงเพลงมันเบามากจนแทบจะไม่ได้ยินเลย นะฮะ แต่เวลา render ออกไปเนี่ย มันไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าในการ render นะครับนะฮะ ฉะนั้นใครนะครับถ้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดังไปนะครับ ฟังแล้วเนี่ยรีบบอกนะครับ คือมันผ่านไปเนี่ย คือมันก็ผ่านไปเลยนะครับนะฮะถ้าเกิดว่าเออฟังแล้วมัน เอ่อไม่โอเคนะครับ ก็บอกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่ได้ save นะฮะ ก็คือผม render เสร็จเนี่ย มันก็จะค้างอยู่นะครับนะถ้าเกิดว่าไม่รีบบอกเนี่ย คือผมก็ลบทิ้งนะฮะผมก็ลบทิ้งแล้วก็คือมันก็จะไม่มีไฟล์ต้นฉบับแล้ว มันก็ render ใหม่ไม่ได้แล้วนะฮะ ก็โอเค มันจะทำใหม่ มันก็จะจะเสียเวลาหรือว่ามันมีคลิปใหม่ไปแล้วนะครับ ไปนั้นนะฮะ ฉะนั้นก็ถ้ามันรู้สึกว่ามันเสียงมันดังไปนะครับ ด้วยความที่โปรแกรมมัน render error อะไรของมันนะครับ หรือว่าการแปลงไฟล์ของ YouTube มีปัญหานะครับ เหมือนกับการ encoding decode อะไรของมันนะฮะ ที่มันมีปัญหานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือโดยตัว master นะครับที่ผมทำเนี่ย มันโอเคปกตินะครับ แต่นี่คือมันอาจจะ export ออกไปแล้วว่ามันไม่ปกติเนี่ย อันนี้ก็ต้องรีบแจ้งนะครับ ผมก็จะได้ render ใหม่นะครับ แล้วก็เอาไปแปะนะครับนะ อันนี้ก็คือ อีกเนี่ยโพสต์มาแบบว่า ผมไป ร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะครับแบบเพิ่งอันนี้เป็นคลิปที่ ร้อยหกสิบแปด นะครับ ผ่านไป สามสิบ คลิปแล้วนะฮะก็มันก็ก็ต้องเลยตามเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็บอกไว้นะครับว่าถ้าเสียงดังไปนะครับ รีบแจ้งนะครับ ผมจะได้แก้ไขให้นะครับ